สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีนักรบทุกคนนะครับ กลับมาพบกับ The The Blossom Tale นะ ใน part ที่ เจ็ด กันแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราจบไปที่ครึ่งบอสนะครับ บอสรอง เราจะไปต่อจากนี้เลย ไป มาถึงก็ดนตรีดังเลย ไหนลองซิ เอ้ย ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยว อ๋อ ได้ของที่ปาโดนได้แล้ว ตอนนี้มีห้องอยู่สี่ห้อง ผมไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน เผื่อว่า โอ้เดี๋ยว โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ อ้าว ปาได้ไหม เฮ้ย ปาโดนด้วยเว้ย มาดิครับ มาดิครับ ผิดด้านด้วย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มันทำอย่างนี้ได้นะฮะ มันสามารถ อ๋อ มันสามารถขยับได้ เพื่อให้มันโดนหลายๆฮิต หรือเปล่า เฮ้ย เท่ดีว่ะ อ่ะ ทีเนี้ยได้อาวุธใหม่แล้วครับผม ไม่ต้องกลับไปใช้ระเบิดอีกต่อไป แล้วแต่กรณีนะฮะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนอยู่ดี ไหนซิ ข้างบนนี่มีอะไรเอ่ย ข้างบนมี อ่า เดี๋ยวต้องดูก่อนนะ ตึ๊ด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  โอเค ต่อเอานี้ไปใส่ก่อน แล้วก็อันนี้ใส่นี่ เดี๋ยวสิ อันนี้ขึ้นมาต้อง อ่า อ๋อ อันนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย โอ้โห เดินพลาด โถเอ้ย สอง สาม สี่ ได้อะไรเอ่ย เปิดด้านบน แสดงว่า มันต้องมาทำอะไรสักอย่าง อ้าว อันนี้ไม่ได้ อันนี้ต้องใช้ธนูนะฮะ ใช้ ใช้ธนู โอ้โห <laughs> วันนี้ก็ล็อกหลายชั้นเกิน ถ้าอันนี้ อ๋อ ลงมา นะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปข้างล่างด้วยนะครับ เผื่อว่ามันมีอะไรให้ทำด้วย นี่ เดี๋ยว เคลียร์ก่อน เคลียร์อีกรอบเป็นยังไงล่ะ นี่ไง ออกขวานี่ อ๋อ ไป แสดงว่าต้องไปครบทุกห้องอยู่ดีนะครับ อย่าพึ่ง เออ เฮ้ย ห้าวเราฮะ อย่างไรกัน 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 โอ้ย ยังโดนอยู่ได้ยังไงนี่ นี่ ความแม่นยำฮะ เอ้ย เดี๋ยวไม่ได้ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น อันนี้ เออ มาด โอ้ เงิน <laughs> เงินหล่นหายไปเลย เอาละ อ่า ต้อง ต้อง ยังไงวะเนี่ย โยน ไม่ได้ ได้ได้นะ โยน โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ไม่ โยน โอ้ย โยน เอ้ย ไม่ใช่ โอ้โห กดเพลิน กดพลาด โยน เออ ผมจะทำให้ยากขนาดขนาดนั้น อันนี้อีกแล้วเหรอ ผมไม่เห็นข้างบนดิ อ่า ไม่ถูก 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 เดี๋ยว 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 หรือเปล่าวะ อ่า มันต้อง ต้อง ต้อง ถ้าแบบนี้ได้ไหม เอ้ย ไม่ใช่ มาแบบนี้ ขึ้น ลง อ้าว ขังตัวเอง ไม่ได้ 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 ขึ้นทางนี้ อ๋อ นี่ไง เอ่อ อ้าว ไม่ได้สิ มันก็จะเป็นการขังตัวเอง อ้าว ยากแล้วทีนี้ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ้ย เดี๋ยวได้นะ ถ้าเราขึ้นมาอย่างนี้ อย่างนี้ อ่าฮะ ลงมา อย่างนี้ อย่างนี้ อันน่า เรียบร้อย โอ้โห ยาก เหมือนกัน ใช้เวลานานมาก บอกเลย นะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะทำการวาร์ปให้ คนดูไม่ต้องห่วง ยิง เลขหนึ่งสีฮะ ข้างล่าง เข้าทางนี้เอา ไหนซิ อีกหนึ่งสี ฮัลโหล อ๋อ ตีไม่ได้ โอ้ อีกแล้วเหรอ แล้วก็อันนี้ ดันเข้ามาเรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่งห้อง แล้วก็อันนี้ เอา ธนู ยิง แค่นี้ก็เปิดแล้ว ไหนสิ ยังไม่ใช่ห้องบอสด้วย อีกไกลเลยฮะทุกคน แค่ puzzle ก็ปาไปเกือบหลายนาที ไอ้ไฟ ไอ้ไฟ โอ้ยโอ้ย เกือบไปแล้ว โอ้ย อย่าพึ่ง สวยฮะ ขึ้นมา ในสุดก็ถึงห้องถัดไปสักที กระโหลกเพียบเลย กระโหลกเพียบเลย กระโหลก เยอะอุอุตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ อ้อ อ้อ เดี๋ยว ไม่ได้ ทำไม มา ออกทาง ซ้าย มาทางซ้าย มาทางซ้ายเจอกับ โอ้โห ตัวนี้อีกแล้วหรือ โอ้ เดี๋ยวเลย อืม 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 มา มา ชาร์จ ไม่โดน เฮ้ย มันฆ่าง่ายอยู่ สามทีนะฮะ ตีมาสามทีแต่ผมเนี่ยจะตายแล้ว สามทีอะไร สามทีเนี่ยก็จะตายแล้ว จะตายแล้ว ขอของดีๆ กุญแจ ผมว่า มันเกิดใหม่ไหมเนี่ย มันเกิดใหม่ด้วย เอ้ย หลบก่อน อ๋อ มัน มันเกิดใหม่อันนี้ ไม่เอา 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 เอาระเบิด เอ้ย ไม่ใช่ เอาหัวใจสิ หัวใจ ขอหัวใจ แจ๋ว ไอ้ นี่ไง โอ้ย ขอหัวใจ จะตายแล้ว จะตายแล้ว กันก่อน โอ้ย จะแตกอีกแล้วนี่ จะตายอีกแล้วนี่ กัน กัน เอ้ย อุ้ย เกือบ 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 ไม่โดน ดีนะเนี่ย เดี๋ยวนะ ถ้าเราได้หัวใจมาแล้ว อ๋อ ห้อง ห้องด้านข้างมันเข้าไม่ได้ใช่ไหม อ้าว เข้าได้นี่ ทำไมกัน มันมีอะไรอย่างนั้นหรือ เอาว่ะทุกคน โอ้ อีกแล้ว เออ เอ้ย อย่า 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 โอ้ มันเร็วมากเลยอะ เออ เสร็จไปหนึ่ง อืม โอ้ย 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 เดี๋ยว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  กินเลย ไม่เอาฮะ เราจะพยายามไม่ใช้ ตายเกิดนะครับ ป้องกันไว้ เอาไว้ซัดบอสอันนั้น นี่ไง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง นี่แหละเป็นอะไรเอ่ย โอ้โห ยา คุ้มไหม ก็ ก็คุ้มนะ ก็คุ้ม <laughs> ปลอบใจตัวเอง ว่าเป็นยาที่คุ้มค่า ว่าเป็นยาที่คุ้มค่า ต้องหา เออ ไม่ต้องหายาเลยว่ะ เออ ผมจะไปตีกล่องอีกทำไมวะ ฟาด ฟาด โอ้โห ตายยากแฮะ อยากใช้ระเบิดอะ แต่ว่ามัน มันอันนี้นะฮะ มันโดน มันโดน มันโดนเป็นวง วงแคบนะครับ มันโดนหลายตัวแต่มันโดนวงแคบ อันนี้มันใช้ดีกว่า แล้ว ระเบิดเต็มเลย อุ้ย เอ้ย เอาว่ะ ทีเดียวแตกแล้วครับ ถ้างั้น วิธีฮะ นี่ไง พังให้หมดเลย พังให้หมด ไม่งั้นมันอันตรายต่อพวกเรา รู้สึกคิดถูกนะที่ แบ่งเป็น อุ้ย แบ่งเป็นสอง part เพราะว่า รู้สึกว่า part นี้จะนานมาก แค่ puzzle ก็เหนื่อยแล้ว เกิดสู้บอสอีก น่าจะเกือบห้าสิบนาทีอะ ขึ้นอีกหนึ่งห้อง อีกแล้วเหรอ เยอะไป เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน เอ้ย ไม่ใช่ โอ้โห เดิน โอ้ จบแล้ว เดินเผลอ เดินลงมา มอนเกิดใหม่เลย มันมีห้อง เดี๋ยวนะผมขอสำรวจห้องก่อนนะ ห้องเข้าได้สามทาง สามทางกันเลยทีเดียว สามทาง อืม อืม ตรงนี้ปาได้ <coughs> เอา อ๋อ ลืมไป ลืมไป มัน มัน เอ้ย ต้องให้โดนอย่างนี้ เออ ทีเดียว อ้าว แล้ว เฮ้ย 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 ผมรู้สึกเกมมันแปลกๆละ เดี๋ยว เมื่อกี้ก็ค้างทีนึง อันนี้มันธนูได้ไหมฮะ ผมว่าไม่น่าได้ว่ะ ไม่ได้จริงด้วย <laughs> ต้องไปอ้อมมา โอ้ ฮัลโหลเวิร์น ฮัลโหลเวิร์น ฮัลโหล เก่งนักเหรอเรา นี่ สวยงาม เงินพันสองแล้ว เงินเยอะจริงๆ ฝ่าไปเลย ฝ่าไปเลย นี่ไง ใส่ใจอะไร ตราบใดที่มีหัวใจให้ค่า ฝ่าไปหมด ไม่สน ไม่สนหรอก มา โอ้ย เฮ้ย ไอ้กะโหลก เดี๋ยวเดี๋ยว อย่า เห็นอย่างนี้ แต่มันก็เก่ง เอาเรื่อง โอ้ เกมมัน บังคับยากอยู่นะ คือ คือถ้าเราพลาด พลาดโยน โยนของผิดด้านอะ หรือว่ากันผิดด้านนะฮะ มัน มันจะพลาด มันจะ มันจะอันนี้ไปเลยนะฮะ มันจะถือว่าทำ action ด้านนั้นไปเลย แล้วมันจะหันกลับมาไม่ได้ เฮ้ย โอ้ย ยังไงเนี่ยทีเนี้ย อ๋อ ต้องลงข้างล่างก่อน โอ้โห โอ้โห เยอะ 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 อย่าตามมาไอ้หนู โอ้ย เหยียบไฟ เฮ้ย โอ้ มันเสียเวลานี่ อย่าตามมา อย่าตามมา ข้ามไปก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันมีตัวนั้นอยู่ฮะ ตัวที่ ตัวที่ให้เลือดเราอยู่ อันนี้ใช้ไอ้นี่ ยิง อ๋อ เปิดสองทาง เออ ดีเลย ดีเลย จะได้ไม่ต้อง และผมปาไม่โดน จะได้ไม่ต้องไปใหม่นะ แจ๋ว แจ๋ว เลือดขอบคุณครับ คายหมด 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 เออ เออ มา หนึ่ง สอง สาม สามหัวใจ ต้องเก็บอันนี้ถังระเบิดเปล่า ถังระเบิด ถังระเบิด เออ ไม่มี เอ้ย มีหัวใจอันนึง สวย เฮ้ย อื้อหือ ไม่ทัน ต้องตีนะฮะ เผื่อมัน drop ยานะฮะ นี่ไง มัน drop หัวใจ เยี่ยมมาก เฮ้ย มาถึงก็เซอร์ไพรส์กันเลย รู้สึกไอ้ part ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่ามันเอาธนูยิงไม่โดน มันน่ายิงโดนนะตัวไฟ แต่ผมดันยิงไม่โดนเองนะครับ ต้องขออภัยที่แก้ที่ข่าวผิดพลาด โอ้ย ออกเยอะไปแล้ว มาดิครับ เอ้ยเอ้ย มาดิครับ เออ ตรงนี้ต้องมี ว้า เหนื่อย จะถึงแล้ว รู้สึกดีใจหรือเปล่าวะ ต้องบวกบอสแล้วเนี่ย อะไร อะ อะไร อะไร อย่า ไม่ได้กิน ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินหรอก แต่ก่อนหน้านี้ได้กินไปเยอะแล้ว รู้สึก จริงๆนะ ผมเข้าใจคน คนแคสเกมเลยอะ คือเล่นไปด้วย พูดไปด้วย นี่คือโคตรเสียสมาธิ มันแบบ มัน มันต้อง มันต้องพูดไง แล้วพอไม่พูดปุ๊บ มันจะมีสมาธิแบบเยอะมาก แล้วอันนี้อยู่ห้องไหนกันหรือนี่ อย่าบอกนะว่าฉันต้อง โอ้โห ห้องบอส จริงๆด้วย แต่ว่าก่อนอื่นต้องไปเคลียร์สักอย่างก่อน อ้าว ไม่โดน โอ้ย เออ อ๋อ ต้อง โอ้โห วนรอบ ให้มันได้อย่างนี้สิครับ ให้มันได้อย่างนี้สิครับ ปลา โอ้ เยอะ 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 ปลาใส่ อีกหนึ่งอันฮะ สุดท้าย โอ้โห จะเกิดเยอะเกินไป อ๋อ ไฟ ไม่ทัน โอ้ มันเกิดเรื่อยๆ โอ้โห ได้ achievement เลยเนี่ย <laughs> เหมือนผมน่าจะฆ่ามอนตามจำนวนนะ achievement ปลดกันเลยทีเดียว อย่านะ อย่านะ เฮ้ย อ๋อ ตกใจหมดนึกว่าไม่ได้ นะครับทุกคน โอ้ย บัก บักแอนิเมชัน โอ้ย อ่าเป็นเพราะแอนิเมชัน เป็นเพราะแอนิเมชัน ทุกคนนะ ผมจะตายฮะ จริงๆนะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย นั่นไง เฮ้ย เออ ไม่ได้ ไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้ว วิธีนี้แหละ ไวสุด ฝ่ามันไปเลย ฝ่ามันไปเลย คือมันต้องปาก่อน ให้มันเป็นบินมาโดน โอ้โห ติดแอนิเมชันก็ไม่ได้ เฮ้ย เอาวะ ห้องเงียบแล้ว ให้หัวใจเยอะขนาดนี้ โอ้โห ห้ามกลับด้วย โทษครับ เราถึงเวลาที่รอกันมานานแล้ว ผมฝ่าดันเจี้ยนมานานพอสมควรนะ ลุย อาจจะเกิดต้องเกิดฮะ ลิลลี่รู้ว่าสมสมนั้นอยู่ใกล้ๆเธอแล้ว แต่เขารู้สึกว่า อะไรเนี่ย Dark Presence ไม่รู้เหมือนกันฮะ เอ่อ ลิลลี่ อะไรเนี่ย อะไรมังกรสักอย่างนะครับ โอ้โห นานแล้วนะที่ไม่ได้อะไรเนี่ย The Bone ไม่ได้กิน ไม่ได้อะไรนะ เลือด เออ ไม่ได้กินกระดูกกับเนื้อสดๆเนี่ย ของมนุษย์ บอกข้ามา เจ้าเตรียมพร้อม หรือยังสาวน้อย ถอยออกไปนะ ไอ้เจ้าปีศาจ เอ่อ ฉันจะมาหาสเตปดราก้อน แกไม่เกี่ยว แกไม่รู้อะไรหรอก ไอ้เจ้าเด็กโง่ Who fall to my flame ใครหล่นลงไปในไฟของฉัน อ่า วิญญาณของมันจะต้องเป็นของฉัน นายเตรียม เออ เธอเตรียมคงจะเตรียมใจไว้แล้วสินะ อะไรกับอะไรสักอย่างนะ กับความมืดเดียว ยังไง โอ้ย โอ้โห ผมว่า อ่า ใช้อันนี้ดีกว่า แล้วก็ ขอเรียกอันนี้ออกมา ไม่รู้ใช้ยังไงเหมือนกันฮะ เออ นั่นแหละ ช่วยยิงหน่อย ฟัน ฟาดได้อยู่ ฟาดได้อยู่ โอ้ย โอ้ย มันโฮมมิ่ง มันโฮมมิ่ง วิไซ กัน กันไม่ได้ฮะ กันแล้วเราเสีย เฮ้ย อะไร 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 โอ้โห เก่งนักนะเราฮะ ไม่ใช่แล้วบูมแมลง ระเบิดนี่แหละ ระเบิดนี่แหละ ดีสุด ฟาด ฟาด ชาร์จ นี่ไง กระแทกไปทีนึง กระแทก นี่ไง ระเบิด นี่แหละ โอ้ย จะตาย เดี๋ยว หัวใจ หัวใจ อ่า สวย รู้สึกมอนเริ่มเยอะว่ะทุกคน <laughs> มันไม่ได้ละ มันต้องใช้อันนี้ แล้วจอจะสั่นไปไหนเนี่ย เออ <laughs> กว่าจะตาย ทำไมรู้สึกตายง่ายกว่าไอ้บอสก่อนหน้านี้อีก The Fairy Ingredient ได้แล้ว กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ยากฮะ ยาก รู้สึกว่ายากอยู่ ดัน ดันมันกว้างนะฮะ ฮะ เธอกลับมาแล้ว เธอยอมแพ้เร็วจังเลย แต่ว่า อ๋อ คิดในใจนะ ฉันกลับมาที่นี่เพื่อเอาโอเซฟดราก้อนมาให้ จริงเหรอเนี่ย เหมือนพวกที่จะตกใจจังเลยนะ รู้สึกครั้งแรกก็ตกใจที่เราแบบกลับมาเร็ว ครั้งนี้ก็ตับกลับมาเร็วปุ๊บแล้วก็ บอกว่าเรายอมแพ้แล้วไม่ยอมเพื่อน เออ อย่างที่สามนะครับ Ice Orchid นะ อยู่ที่ Snowfall Summit นะครับ ขอให้โชคดีนะ ขึ้นไปทางเหนือของ Blossom Castle เดี๋ยวก่อน เอ่อ เอาดาบไทยออกมาสิ เฮ้ย เรา How Exact will be more powerful เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เพราะบอกว่าถ้าหมุนของเราจะจะแรงขึ้นนะครับ อัศวิน อัศวินหนุ่มเอ๋ย ขึ้นไปทางเหนือนะ แล้วก็เอาไอออชิดมาให้เรา เฮ้ย ไหนสิ อ๋อ มันนับเฉพาะการหมุน ไม่รู้ดิ ผมไม่ค่อยได้ใช้หมุนเท่าไหร่ เฮ้ย เอาว่ะ เราได้ส่วนผสมมาสองชิ้นแล้วนะ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวต้องออกไปก่อน อ่า ผ่านไปสองชิ้น เหนื่อยมาก อ้าว เดี๋ยวนะ มันได้ขึ้นเหนือไม่ใช่เหรอ แล้วไปยังไงล่ะทีเนี้ย อันนั้นเป็น เอ่อ อันนั้นเป็นห้อง เป็น เป็นดันแรก อันน่าจะต้องผ่านตรงนี้ไป หรือเปล่า นี่นี่ตรงนี้ ขึ้นมาแล้วก็มาทางนี้ มั้งนะ อ่ะ โอ้โห ยากละ ไหนนะ ผมขอดูของก่อน ตอนนี้เนี่ย เอ่อ ปีกผมมี สามสิบสอง อัน กับวิญญาณอีก ยี่สิบสาม อัน ฮะ ผมขอไปแลกของแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ สวย วาบ กลับมาแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนครับ part นี้ขอจบตรงนี้ก่อนนะครับ part หน้าเราจะไปลุยนะครับ น่าจะเท่าที่ผมเดานะ น่าจะเดินทางน่าจะหนึ่ง part อะ ข้างในอีกสอง part โอ้โห ยาวๆฮะ เกมเดียวเล่นได้หลาย part คุ้มจริงๆเลยนะ ก็ part นี้ก็จบไปตรงนี้ก่อนนะครับ part หน้าเรา ผมจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย โอเคฮะ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ กดถูกใจนะครับ ถ้าไม่ชอบกดไม่ถูกใจหรือกด dislike นั่นเอง แล้วเจอกัน